หลานสั่ง ไปมาขี่หลังแม่อะไรยังไง
ไม่ชีหนูจะตก
หนูจะตกอะสิ ก็หนูจะตกอะสิเพราะว่าหนูจะมาขี่หลังแม่ทำไม โอ้ยบังกล้องเบิดบังกล้องพี่น้องแล้วแล้ว ยา โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บังกล้องแม่เบิด โอ้ยอุ่นอัวพี่น้องเอ้ย หลานสั่ง
ธรรมดาแล้วว่ามันของแอร์
หืม
หนูเต้นขึ้นนะ
อะไรลูก
หนูเต้นขึ้นด้วย
พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้คิดละพี่น้องเอ้ย ยายา
บัง
มันกัน
คนหมาเลย
ไปจังว่าละ ครับ โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลยไปมาขี่หลังแม่อะไรยังไง
ไม่ชีหนูจะตก
หนูจะตกอะสิ ก็หนูจะตกอะสิเพราะว่าหนูจะมาขี่หลังแม่ทำไม
กล้องเอาบังกล้อง
เขาใส่เบิร์ดไปใส่เบิร์ด
ขอทาน
โอเค
ขอทาน
โอเคค่ะพี่น้องแล้วแหละค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเอามาดูหน่อยมาดูหน่อยบังกล้องแม่เบิด โอ้ยอุ่นอัวพี่น้องเอ้ย หลานสั่ง ลำดวนบาร์เบอร์เปิดแล้วพี่น้องเอาลูกมา
ข้าตัดหน่อย
เออเดี๋ยวแม่ตัดเดี๋ยวแม่ตัดก่อนเดี๋ยวหนูค่อยตัด
เย้
เอ้ยมามา พอแล้วลูกพอแล้ว โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลย โอ้ยบังกล้องเบิดบังกล้องมา โอ้ยบังอย่าบังลูกอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง เออ ตัดผู้หญิงพี่น้องมึงนี่บาเบอร์บาเบอร์ โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลย
กล้องเอาบังกล้อง
เอ้ย
แม่หนูขี่หลังเลย
โอ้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  อีได้สิลูก
ไว้
เฮ็ดยังกินบ่
ไว้เดี๋ยว
ตำมันเลย ไป
เดี๋ยวไปบัง เดี๋ยวไปบัง
อย่าบังกล้องแม่ลูกเขาก็เพื่อนก็ไม่เห็นน่ะสิ ว้าย สร้างอุ่นอวด
หนูตักให้ช่วยหนู ที่ขี่หลัง
ว้าย โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลย ไป
สิบ ตาสิบ ตาสวยจังเลย ตางาม
นี่มาโอ้ยบาอย่าบังลูกอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง เออ ตัดผู้หญิงพี่น้องมื้อนี่บับเบอร์บับเบอร์พี่น้องแล้วแล้ว ยา โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ว้าย อีได้สิลูก โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลยเอ๊ะไปไหนเบิ้งหรอบ่โอเคบ่สั่นพอดีบ่
วิว
อ่ะหวีหวี พี่น้อง แล้วนะคะ อีได้สิลูก อีได้สิลูก
แม่หนูขี่หลังเลย
โอ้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 
อะไร
งอนออกกัน อะไรลูกนี่แม่จะตัด
สิบ ตาสิบ ตาสวยจังเลย ตางาม
อีได้สิลูก บังกล้องแม่เบิด โอ้ยอุ่นอัวพี่น้องเอ้ย หลานสั่ง ไอ้มาขี่หลังแม่อะไรยังไง
พี่ชีหนูจะตก
หนูจะตกอะสิ ก็หนูจะตกอะสิเพราะว่าหนูจะมาขี่หลังแม่ทำไม พี่น้องแล้วแล้ว ยา โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อุ้ย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเอาตาคนออก เอ๊ะไปได้เบิ้งแล้วบ่
อืม
โอเคบ่
อืม
สั่นพอดีบ่
อืม วิว
อ่ะหวีหวี พี่น้อง แล้วนะคะ
ไม่ให้เล่นเลย
โอเค เออ
แม่หนูขี่หลังเลย
โอ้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  อีได้สิลูก ว้าย สร้างอ่อนอวด
พี่หนูตักให้ช่วยหนู พี่ขี่หลัง
พี่น้องแล้วแล้ว ยา โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ตัดไหม
ไม่ตัด
ทำไมไม่ตัด
ผมหนูยาวแล้วตัดไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวไปบัง เดี๋ยวไปบัง
อย่าบังกล้องแม่รู้เขาเพื่อนก็ไม่เห็นนะสิ โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจจริงๆเลยโอ้ยจะพึ่งหลายที
หอย ไม่อยากไม่มี
ไปได้เบิ่งแล้วบ่
อืม
โอเคบ่
อืม
สั่นพอดีบ่
อืม วิว
อ่ะหวีหวี พี่น้อง แล้วนะคะ
ไม่ให้เล่นเลย
โอเค เออสวย
ตัดไหม
ไม่ตัด
ทำไมไม่ตัด
ผมหนูยาวแล้วตัดไหม
ไม่เอา
ตัดไหม
ไม่ตัด
ทำไมไม่ตัด
ผมหนูยาวแล้วตัดไหม
ไม่เอา
ว้าย
ไม่เอาละ ไม่เอาตัดนะ